กลุ่มเครือข่ายกุมภวาปี 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ประกอบด้วย 15 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านสีอสว่างราชสามัคคี โรงเรียนบ้านกุดยาง โรงเรียนบ้านท่าแร่ โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา โรงเรียนบ้านหนองแดง โรงเรียนบ้านโนนมะข่า โรงเรียนบ้านท่าสัง โรงเรียนบ้านห้วยบงดงมะไฟ โรงเรียนเหล่าหมากจันทร์คำล่องประชานุกูล โรงเรียนบ้านสวรรค์ราช โรงเรียนบ้านนาเพน โรงเรียนบ้านโนนหนองม่วง โรงเรียนบ้านหนองว่า โรงเรียนบ้านกุดจิก และโรงเรียนบ้านหนองแวง มีผู้บริหารจำนวน 12 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 150 คน คณะผู้บริหารประกอบด้วย นายมนูญศรีเสาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสีอสว่างราชสามัคคี ประธานกลุ่มเครือข่าย นายประสงค์โทวันนัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดยาง รองประธานกลุ่มเครือข่าย นายชลกรผาภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าแร่ รองประธานกลุ่มเครือข่าย นางพนาวันคำศรีทวีวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ฝ่ายเหรัญญิก นางสาวณัฐวดีสุธรรมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแดง ผู้ช่วยฝ่ายเหรัญญิก นางยานธรธรรมโรง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนมะข่า รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสัง ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นางภัทรพรพันธุวาปี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยบงดงมะไฟ ผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ นายชัชวาลวงศ์อนันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่าหมักจันทร์คำร่องประชานุกูล กรรมการ นายอุดมขาวกุญชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวรรค์ราช กรรมการ นางนันทิวาสังวรรณา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเพน ฝ่ายเทคโนโลยี นายประยงหารินสไลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนหนองม่วง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองว่า เลขานุการ นายเชิดศักดิ์ตั้นภูมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดจิก รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง ผู้ช่วยเลขานุการ ในโอกาสนี้ กลุ่มเครือข่ายกุมภวาปี 2 ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนตามนโยบาย FAST 6 โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ดังนี้ จุดเน้นที่ 1 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น กลุ่มเครือข่ายกุมภวาปี 2 ได้ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็น จากการคัดกรองนักเรียนผ่านระบบ eMAIS และระบบ FAST 6 มีผลการประเมินดังนี้ 1. นักเรียนกลุ่มเครือข่ายกุมภวาปี 2 มีความสามารถด้านการอ่าน คิดเป็นร้อยละ 1 2. นักเรียนกลุ่มเครือข่ายกุมภาวาปี 2 มีความสามารถด้านการเขียน คิดเป็นร้อยละ 92.09 3. นักเรียนกลุ่มเครือข่ายกุมภาวาปี 2 มีความสามารถคิดเลขเป็น คิดเป็นร้อยละ 77.20 จุดเน้นที่ 2 เรียนดี มีความสุข มีภูมิคุ้มกัน กลุ่มเครือข่ายกุมภาวาปี 2 พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนพัฒนาผู้เรียนให้มีความสุข จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต และสร้างภูมิคุ้มกันตามบริบทของโรงเรียน มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวางแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนในกลุ่มเครือข่ายกุมภาวาปี 2 มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT คะแนนเต็ม 100 คะแนน รายวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 10 คน และรายวิชาภาษาไทยจำนวน 5 คน จุดเน้นที่ 3 โรงเรียนคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย กลุ่มเครือข่ายกุมภาวาปี 2 มีการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสะอาด มีบรรยากาศการเรียนรู้ และปลอดภัย ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ส่งผลให้โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายกุมภาวาปี 2 ได้รับรางวัล ดังนี้ 1. ผลการประเมินการพัฒนาที่ยั่งยืน ระดับคุณภาพดีเลิศ ได้แก่ โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา โรงเรียนเหล่าหมากจันทร์คำล่องประชานุกูล และโรงเรียนบ้านกุดยาง 2. ผลการประเมินการพัฒนาที่ยั่งยืน ระดับคุณภาพดีเด่น ได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองว่า 3. รางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับเงิน ได้แก่ โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา และโรงเรียนบ้านนาเพน จุดเน้นที่ 4 ครู และบุคลากรทางการศึกษามืออาชีพ กลุ่มเครือข่ายกุมภาวาปี 2 สนับสนุนให้ครู พัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำคณะครู ศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้มาพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้บริหารและข้าราชการครู มีผลงานในระดับต่างๆ ดังนี้ ระดับเขตตรวจราชการที่ 10 รางวัลครุสดุดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา 1 รางวัล รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม 1 รางวัล รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีมาก 1 รางวัล รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดี 1 รางวัล ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครู โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม จุดเน้นที่ 5 การศึกษาปฐมวัย กลุ่มเครือข่ายกุมภวาปี 2 มุ่งพัฒนาเด็ก โดยบูรณาการการเรียนรู้ตามแนวคิด High Scope พัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง ในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 เตรียมความพร้อมในการฝึกจับดินสออย่างถูกต้อง ฝึกออกเสียงพยัญชนะ สระ ตัวเลข 1-20 จนจำได้แม่นยำทุกคน และรายงานผลการพัฒนาในระบบ FAST 6 โมเดลในทุกๆเดือน กลุ่มเครือข่ายกุมภวาปี 2 มีแผนการดำเนินงานในปีการศึกษา 2567 ดังนี้ วันที่ 22-23 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 วางแผนจัดทำโครงการ พัฒนาครูและบุคลากรกลุ่มเครือข่ายกุมภวาปี 2 ณ จังหวัดนครพนม ภายในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 วางแผนดำเนินการการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับกลุ่มเครือข่าย ภายในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 การแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่าย ภายในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 การจัดกิจกรรมเดินทางไกล และเข้าค่ายลูกเสือสามัญ